รอ สิ่งที่กล่าวตรงนี้ก็ผมจากคนอยุธยาแล้วกันนะจ๊ะ สิ่งข้าผมเพลงใดนะครับผมให้เกียรติของขึ้นมาได้เลยแล้วกันนะฮะ กันครับผมนะฮะในช่วงช้าๆตรงนี้ครับผมนะฮะกับพวกเราทีมงานหินอ่อนแบนด์สระบุรีแล้วกันครับผม อ่ะอีกหนึ่งเพลงช้ามาฝากตรงนี้แล้วกันครับผมนะฮะซิงเกิลดีๆจากวงซูมแล้วกันครับ
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันใจละลาย แล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ เบบี้ก็รักที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครเคยเข้าตาก็อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะก็จะไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Baby คือรักที่เป็นแบบเธอ ขอบคุณค่ะ
ต่อเนื่องกันไปครับผมกับผลงานเพลงช้ากับพวกเราหินอ่อนแบนด์สระบุรีตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ ในช่วงนั่งดื่มนั่งทานในช่วงนี้ก็แล้วกันครับผม
คนข้างๆหนึ่งทีครับผม
ตบมือครับผมตบมือฮะ
อ๋อตบมือนะ
ครับผม
เกือบพลาดไปแล้ว
สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยกันแล้วกันครับผมกับพวกเราหินอ่อนแบนด์สระบุรีตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอขอบคุณทางคณะเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะฮะคุณพี่ง้อกับคุณพี่ไข่ด้วยกันแล้วกันครับผมกับทำงานเออ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็ผลงานเพลงช้าไปสักช่วงหนึ่งครับสักยี่สิบเพลงในช่วงนี้ก็แล้วกันฮะ
เยอะไปไม่ไกลจะเต้นกันเรื่อยๆ
ต่อเนื่องกันไปในช่วงนี้ก็แล้วกันครับผมกับซิงเกิลใหม่ของป้างนครินทร์กันแล้วกันครับ
บ้างนะครับลินนะครับผมนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมนะฮะสำหรับ ช่วงนี้แดนเซอร์เรายังมาไม่ถึงนะฮะเนื่องจากเส้นทางเอาอยุธยาวังน้อยนะครับผมเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ครับผม
เลยทำให้จราจรติดขัดนะครับผมนะฮะก็ขอขอประทานอภัยขอประชาด้วยแล้วกันครับผมนะฮะ
ครับผม อีกสักหนึ่งผลงานเพลงตรงนี้ด้วยกันแล้วกันผมกับก๊อฟหินอ่อนแบนด์ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันฮะ ซิงเกิลใหม่ๆล่าสุดจากพี่สารสารสินกันแล้วกันครับผม
ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าภาพด้วยแล้วกันครับผมนะถ้าจะมีทางวิธีการนะครับผมก็มาแจ้งเราด้านข้างเวทีด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเท่าเท่าออกจะเงาเงา แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจมาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้ คือถือเชตอนเฮาหูซึกดีแต่เพิ่นปราณีบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็หูซึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายกว่าสิหักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ปแต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง พิเศษพิเศษตรงนี้ให้กับคนที่ไม่สมหวังกับความรักด้วยกันแล้วกันนะครับผม ชอบมาแอบให้เราคิดแล้วก็จากเราไปนะฮะ เฮ้ คือถือเทตอนเฮาหูซึกดีแต่เพิ่นปราณีบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็หูซึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายกว่าสิหักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ปแต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ว่า ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง จังใดก็ขอบใจเด้อ ขอบใจโต อีหลี ขอบคุณเสียงตบมือที่กำลังจะตามขึ้นมาด้วยก็แล้วกันนะฮะ
ครับผม
เปลี่ยนเสียงตบมือเป็นแบงค์ยี่สิบก็ยังดีนะครับผม
ปัดโท
พบกับนักร้องอีกสักหนึ่งท่านกันแล้วกันครับผมนักร้องหนุ่มประจำทีมงานของเราก็แล้วกันนะหินอ่อนแบนด์สระบุรีตรงนี้ด้วยก็แล้วกันครับผม
เว้ยเดี๋ยวเรื่องนี้พูดถึงไม่ได้บรรยากาศกำลังดีลมเย็นเชียว หัวปิวอยู่ตลอดเลยเนี่ย
ข้างหลังนี่ดูไปนี่โบกไม้โบกมือเต็มเลยนะ
คนใช่ไหม
ต้นข้าวโพด
<laughs> ครับผมซิงเกิลใหม่ตรงนี้นะครับผมนะฮะจากปีชาแล้วกันครับผม ฮะโอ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 สิให้ยินดียังกำลังสิตายมึงโห บ่ บ่ได้สดมือสั่นวันดีไปสีมีแห้งก็สร้างทองบ่ไป ตามระเบียบเซตเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบ้านปานกระโดงหักสิตายแต่สุดท้ายมันหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา น้ำตาตกลงโจกจังโบกมันจังสิพ่อพอสิขาคนจังมึงตา ไปจากใจเขียนให้คักคักเบิดเราจะว่าจะให้ก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ มาเมื่อยแทบเบื่อสิคิดหอดก็ได้แต่กอดเสาเทียงแนบไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าคิดหอดเขาโอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดจนไปกับสายลมซาลิ้วหลุดไปคือว่าสิเอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้ามาสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิญใจเสียงมาเด้อควัน เออ เฮ้ย กับบรรยากาศสบายๆตรงนี้นะครับผมมาท่ามกลางแดดที่กำลังอ่อนๆตรงนี้แล้วกันนะฮะ น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพ่อพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียนให้คักคักเบิดเราจะกว่าจะให้ก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ้ยมาเมื่อยเธอเบื่อสิคิดหอดก็ได้แต่กอดเสาเทียงแน่ไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าก็คิดหอดเขาโอ้ยมันเจ็บเพราะปานที่ใจขาดจนไปกับสายลมซาลิ้วหลุดไปคือว่าสิเอาคืนบ่ได้ ให้เราขบากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอิญใจเสียงมาเด้อควัน เอ้ย มาเด้อควัน วันนี้ใครตบมือดังที่สุดขอให้ถูกรางวัลที่สองด้วยละกันครับผมนะ
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งไปไหนอะ
กูเอา
แหมนักร้องยึดรางวัลที่หนึ่งเลยอะ
ไม่ยอมต้องเก็บก่อนรางวัลที่หนึ่ง ยอมเป็นข่าวซะด้วยกูอะ ครับผมนะฮะในบรรยากาศช้ากับพวกเราแล้วกันครับผมในช่วงนี้นะครับผมนะฮะ
ครับผม
สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเพลงไหนนะครับผมสามารถแนะนำกันขึ้นมาได้เลยแล้วกันนะฮะเพลงไหนที่เล่นได้ก็จะเล่นเพลงไหนที่เล่นไม่ได้ก็
จะเล่นครับ
ไม่เล่น เล่นไม่ได้จะเล่นทำไมล่ะ เดี๋ยวก็มั่วกันไปใหญ่
ตามคำขอไง
อ๋อ